ฮัลโหล หมอครับหมอ
เคาน์เตอร์พยาบาลค่ะ
หมอหมอครับทำไมผมตื่นมาผมเหนื่อยตลอดเลยครับหมอ
ไอเยอะเหรอคะ
ใช่ครับไอเยอะแล้วก็เหนื่อยครับหมอ
เดี๋ยวคนไข้ใส่ ออกซิเจนนะคะ
ใส่ใส่ออกซิเจนอยู่ครับหมอ วันนี้นอนทั้งวันแล้วครับหมอ
สักครู่นะคะ
โอ้
เคาน์เตอร์ค่ะ
ครับคุณหมอ ครับคุณหมอ ครับครับคุณหมอ
ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ได้ครับได้ครับคุณหมอ